สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ BOOKS ต้อง SHARE วันนี้อยู่กับแพลวเองค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าทุกวันนี้ Photoshop มีความสำคัญมาก ๆ ต่อคนไทยทุกคน เพราะโลกของเราได้เข้าสู่ดิจิตอลเต็มตัวแล้วทำให้ต้องมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องพึ่งพา Graphic Design ไม่ว่าจะชีวิตประจำวัน หรือว่าอาชีพบางอาชีพบางสายงาน ยกตัวอย่างเช่น การขายของออนไลน์ การรีทัชรูปภาพตัวเองเพื่อเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์ วันนี้ค่ะ แพลวเลยจะมาแนะนำหนังสือ Photoshop ซี ซี สองพันยี่สิบเอ็ด Basic Retouch ที่บอกได้เลยว่ามือใหม่ก็สามารถทำได้อย่างแน่นอนมาฝากกันค่ะ โดยหนังสือเล่มนี้ค่ะ จะสอนจากประสบการณ์ทำงานจริงมากกว่า สิบ ปี ในงานกราฟิกของผู้เขียน ซึ่งเน้นสิ่งที่จำเป็นสำหรับที่ผู้ใช้งาน Photoshop ต้องเจอ และต้องใช้งานจริง ในการออกแบบ แถมยังมีการแทรกวิดีโอสอนที่สามารถดูออนไลน์ได้ในแต่ละบทการสอน เพื่อเพิ่มความเข้าใจและเห็นภาพมากยิ่งขึ้น งั้นเรามาชมคลิปการปรับแสงในภาพด้วยคำสั่ง Auto Contrast กันดีกว่าค่ะ โดยเป็นการปรับความคมชัดของภาพแบบอัตโนมัติ เทียบ before และ after เราจะเห็นเลยค่ะว่าภาพที่เรานำมามีความชัดเจนมากขึ้นกันเลยทีเดียวค่ะ แต่นี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ เพราะยังมีคลิปมากกว่า หนึ่งร้อย คลิป ที่รอให้ทุกคนได้มาเรียนรู้กันอีกค่ะ และถ้าให้ดีนะคะ ต้องอ่านควบคู่กับหนังสือไปด้วย การันตีได้เลยค่ะว่าเข้าใจง่ายสามารถประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวันได้อย่างแน่นอนค่ะ ที่บอกได้เลยว่าคุ้มค่าแบบนี้ไม่มีไม่ได้นะคะ และถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราได้ตามช่องทางข้างล่างนี้ และหากใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติม หรืออยากเสนอแนะอะไร สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ ครั้งหน้าแพรจะมาแนะนำหนังสือเล่มไหนกันอีก อย่าลืมฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย